สวัสดีค่ะ ใครนะคะที่กำลังจะเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ ICMarkets เนี่ยดูคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาสาธิตขั้นตอนการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ ICMarkets กันค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะเข้าสู่เว็บไซต์เพื่อทำการเปิดบัญชีค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้าเว็บไซต์ของ ICMarkets แล้วนะคะ ให้เรากดเริ่มตอนนี้ค่ะ ระบบก็จะพาเรานะคะเข้าไปยังหน้าบัญชีจริงค่ะ เราก็ทำการกรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยลงไปได้เลย ทั้งชื่อจริง นามสกุล อีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ จากนั้นก็กดต่อไป จากนั้นก็กรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวของเราเพิ่มเติมลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกถูกที่ช่องสี่เหลี่ยม แล้วกดต่อไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ระบบเนี่ยก็จะพาเราเข้ามายังหน้าการกำหนดบัญชีซื้อขาย ให้เราเลือกแพลตฟอร์ม ประเภทบัญชี แล้วก็สกุลเงินของบัญชีของเราค่ะ เสร็จแล้วก็กดต่อไปได้เลยนะคะ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยระบบก็จะตั้งคำถามสำหรับความปลอดภัยของบัญชีเราค่ะ ให้เราทำการเลือกคำถามที่ระบบกำหนดไว้ให้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่คำตอบของเราลงไป จากนั้นก็คลิกถูกที่ช่องสี่เหลี่ยม และกดส่งค่ะ เมื่อเรามายังหน้าข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้แล้วนะคะ ให้เราเนี่ยเลือกรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมของการจ้างงานแล้วก็รายได้ค่ะ เสร็จแล้วก็กดต่อไป จากนั้นเนี่ยก็เลือกรายละเอียดของความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในการเทรดค่ะ เมื่อเราเลือกครบแล้วนะคะ ก็ให้กดส่งได้เลยค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนการส่งเอกสารนั่นเองนะคะ ให้เราเนี่ยทำการอัปโหลดเอกสารบัตรประชาชน แล้วก็เอกสารยืนยันที่อยู่ค่ะ เช่นพวกทะเบียนบ้าน ใบขับขี่หรือว่าพาสปอร์ตนะคะ เอกสารอะไรก็ได้เลยที่ไม่ใช่บัตรประจำตัวประชาชนของเรานะคะ เราก็ทำการอัปโหลดเอกสารตามช่องที่เขากำหนดไว้ให้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็กดอัปโหลดค่ะ เมื่อเราทำการส่งเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบเนี่ยก็จะทำการตรวจสอบเอกสารของเราค่ะ ให้เรากด Fund Your Account หากการส่งเอกสารเสร็จสิ้นปุ๊บนะคะ ระบบเนี่ยก็จะแจ้งไปยังอีเมลของเราที่เราได้ลงทะเบียนเอาไว้ค่ะ พร้อมกับรหัสผ่านของบัญชีของเรา เท่านี้นะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นกับขั้นตอนการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ ICMarkets แล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ ICMarkets เนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็รวดเร็วมากๆเลย หากใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ TradeRider ด้วยนะคะ